ก็ต้องเกริ่นเป็นอย่างแรกก่อนว่าจริงๆเนี่ยบีมเนี่ยชื่นชอบศิลปินเกาหลีมาก และทีนี้เนี่ยบีมก็มีโอกาสได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้บีมพบว่าวงการที่บีมชอบอะค่ะก็คือส่งผลเสียต่อ สิ่งแวดล้อมในระดับพอสมควรเลย เพราะว่าในการโปรโมทศิลปินแต่ละครั้งอะค่ะก็ต้องแลกด้วยการเสียทรัพยากรแล้วก็สร้างมลพิษเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้รวมถึงสินค้าแล้วก็บริการที่แต่ละค่ายเนี่ยต่างนำมาแข่งขันเพื่อจะเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทของตนเองค่ะ
มันจริงมากๆเพราะว่าพี่ก็ติดตามบางวงเนี้ยก็คือรู้ว่า packaging เขาแบบ มันเยอะจริงๆอ่ะมันใช้ทรัพยากรเยอะแบบมันคือ Design ของเขาด้วยแหละ ซึ่งพี่ว่าถ้ามันเปลี่ยนเขาเรียก mindset ของคนที่สะสมได้เปลี่ยน mindset ของผู้ผลิตได้อ่ะมันก็จะลดขยะไปได้เยอะแล้วก็สามารถเก็บไปอยู่ในโลกของดิจิตอลได้ครับ
สำหรับผลงานนี้นะคะ ชื่อว่า Starbum ซึ่งก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Design ที่บีมออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับการฟังเพลง การ stream เพลง การสะสมอัลบั้ม สะสมการ์ด หรือมีฟังก์ชันต่างๆ นอกจากนี้ค่ะ ซึ่ง คอนเซปต์หลักของงานนี้ก็คือ Sustainable K-pop หรือการติดตาม K-pop อย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งบีมคำนึงถึง 3 อย่างก็คือ Effective Eco-friendly แล้วก็ Enjoyable ค่ะ
ที่ครูชอบในฐานะอาจารย์การตลาดนะคะคือตลาดกลุ่มนี้มาแรงมากใหญ่มาก แล้วก็เป็นตลาดทั่วโลกด้วย ก็คือจะมีแฟนๆ K-pop อยู่ทั่วโลกเลย ซึ่งถ้าเกิดเราทำได้จริงอะทำแอปนี้ได้จริง แล้วมันไม่ได้เป็นแค่ solution ในประเทศไทยค่ะ มันสามารถไปต่อยอดในระดับโลกได้อีกด้วย
ผลงานของบีมเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ใน2มุมมองทั้งในมุมมองของ ผู้บริโภคที่เป็นแฟนคลับศิลปิน แล้วก็รวมถึงผู้ที่อยากเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขึ้นค่ะ ถึงบีมจะเป็นแค่เสียงเล็กๆนะคะ แต่บีมก็หวังว่าเสียงเล็กๆของบีมเนี่ยจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นได้ ดังนั้นบีมก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาช่วยกันโหวตผลงาน Starbum จากทีม Bumble Beam นะคะ